กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพามาดูดิเจ้าคันนี้นะครับเจ้าคันนี้นะครับราคารถของเขาเนี่ยอยู่ 789,000 นะครับแต่ว่าเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย3สีมีขาวมีบรอนซ์แล้วก็มีเทานะถ้าเป็นเทาหรือบรอนซ์ต้องบวกราคาเพิ่มเข้าไปอีก 7,000 เป็น 796,000 นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจรถอยากสอบถามข้อมูลอยากสอบถามการใช้งานนะครับซื้อที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับทักมาสอบถามได้เลยนะครับถ้าออกไปแล้วสงสัยการใช้งานก็นี่ครับทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชพิมพ์ใน Facebook เลยครับว่าเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์ต้องเป็นเสื้อสีนี้เท่านั้น นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเจ้า LDA นะครับซึ่งเป็นตัวรองท็อปของตัวเตี้ยแล้วก็ความน่าใช้งานของเขาเป็นยังไงนะครับกับราคารถ 789,000 ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่เลยครับคุณผู้ชมก็กุญแจของเขานะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ วันรับรถเนี่ยจะได้อยู่2ดอกนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะแต่ว่ารุ่นนี้น่ะเป็นกุญแจรีโมทก็จริงแต่ว่าจะยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับ นะแค่ล็อกปลดล็อกประตูด้วยรีโมทเท่านั้นก็คือให้ในเรื่องความสะดวกสบาย ขาดแต่สัญญาณการขโมยอย่างเดียวนะครับผมนี่นะครับสำหรับด้านหน้าของเขานะโลโก้อีซูซุตัวใหญ่ๆโครเมียมกระจังหน้า two-tone นะด้านบนเทาด้านล่างโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซึ่งคุณสมบัติไฟหน้าของเขานะ มีหลอดไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะแล้วก็มีระบบ Follow Me Home มาให้ไฟ daylight อยู่ในโคม ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างไฟเลี้ยวนะครับซึ่ง LDA ตัวนี้คือเขาไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว นะถือว่าให้มาครบแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่อยากขายครับวันนี้อยากขายสำหรับเจ้าเกรด LDA ตัวนี้นะซึ่งเป็นสีเทาโอเพคด้วย ล้อแม็กจะได้เป็นแม็กขอบ 16 นะฮะยาง Bridgestone เบอร์ยาง 215/70 ขอบ 16 นะครับก็ เป็นสไตล์รถเดิมๆนะครับถ้าจะขี่แบบรถเดิมๆผมว่า LDA นี่จบนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วก็ได้เพราะว่า คือทุกอย่างมันมาสมบูรณ์แล้วในความเป็นเดิมๆจากโรงงานอะไรพวกนี้ล้อก็ได้ล้อแม็กมาอยู่แล้วถ้าใครแบบว่าซื้ออยากเน้นใช้งานเดิมๆขับสบายๆไม่ต้องแต่งนะครับ โลโก้อีซูซุโครเมียม กระจกด้านข้างนะครับด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้านล่างนี่ฐานกระจกจะเป็นตัวสีผิวของตัววัสดุเขา มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นี่มีรูกุญแจเอาไว้เสียบกรณีฉุกเฉินอาจจะ แบตหมดเปิดประตูไม่ได้นะก็กุญแจไขได้นะครับรุ่นนี้ไขจะไม่ดังนะไม่มีสัญญาณการขโมยเพราะว่าถ้ารุ่นไหนที่มีสัญญาณการขโมยของอีซูซุคุณผู้ชมสังเกตเลยเขาจะมีรูปรถแล้วเป็นรูปแม่กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับที่เขียนภาษาอังกฤษ Security System อะไรสักอย่างนี้แหละ นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เบรกด้านหน้าเมื่อกี้ผมลืมบอกสำหรับเจ้ารุ่นตัวนี้เบรกน่าจะเป็นดิสเบรกนะครับ มีเบรก ABS มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมดส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะฮะคุณผู้ชมนี่ นะครับถ้าเป็นในยุคเมื่อก่อน คล้ายๆมอไซค์ครับคุณผู้ชมคล้ายๆมอไซค์ที่แบบดิสหน้าดั้มหลังนะครับลักษณะการเบรกจะคล้ายๆแบบนั้นด้านหน้าใช้เป็นดิสจับด้านหลังก็จะเป็นเบรกที่เป็นก้ามปูเวลาเบรกปุ๊บเบรกมันจะง้างขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันจะไป ช่วยหยุดล้อให้นะครับ นี่ นะครับกระจกไล่ฝ้ารุ่นนี้มีมาให้นะครับกระจกไล่ฝ้ามีมาให้นะครับแล้วก็นี่มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับอันนี้สำหรับหน้าตาของพื้นกระบะแบบเดิมๆนะครับพื้นกระบะแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมตอนที่ยังไม่ใส่กระบะ liner นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำสามารถไหลลงตรงนี้ได้เนี่ยรอยต่อระหว่างตัวนี้นะครับมันจะเป็นร่องที่มีระยะห่างกันอยู่นิดนึงนะครับน้ำก็จะซึมลงตรงนี้ไม่เหมือนรถเมื่อก่อนนะที่ว่า มันจะมีรูตรงนี้เอาไว้ระบายน้ำนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ทำแบบนี้แล้ว นะครับไม่ทำแบบนั้นแล้วนะครับจะเป็นลักษณะน้ำลงข้างหน้าอย่างเดียวอันนี้ต้องถ่ายให้ดูเผื่อว่าบางท่านไม่เคยเห็น นะครับเพราะว่าบางทีบางท่านไปเห็นตอนที่รถเสร็จแล้ว นะครับตอนที่รถเสร็จตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรใส่กระบะ liner เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเวลาที่เราใส่กระบะไป liner ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับยังไงกระบะ liner มันไม่ได้แนบตรงนี้แบบลงเป๊ะๆแน่นอนน้ำมันสามารถไหลออกด้านหน้าได้นะครับน้ำจะไม่ขังนะครับมี2วิธี1จอดรถนะครับเวลาล้างรถนะจอดรถให้เอียงเข้าด้านหน้าน้ำจะได้ไหลลงล่างหน้าหรือนะครับจอดให้หน้าลอยขึ้นทางชันๆน้ำก็จะไหลออกด้านท้ายนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่ากลัวกระบะจะผุแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผุนะครับใช้งานปกติทั่วไปถ้าไม่ได้เจอน้ำเค็มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะมี กล้องมองหลังมาให้แล้วก็เจ้าตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED นะครับเหมือนตัวท็อปเลยใช้ไฟท้ายเนี่ยใช้แบบเดียวกับตัวท็อปนะไฟท้ายไฟหน้าเนี่ยใช้แบบเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับแบบเดียวกันไม่น้อยหน้ากันแน่นอนนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับเป็นเหยียบ2 step นะครับปีกข้างๆจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ช่วงล่างนะครับให้ความนุ่มนวลแหนบให้มาทั้งหมด3ตัวนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับไม่ใช่ว่าเราดึงออกนะตอนนี้โรงงานผลิตสำหรับ4ประตูมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ช่วงล่างคันนี้แหนบจะอยู่ใต้เพลา นะครับแหนบอยู่ใต้เพลานะสำหรับคันนี้ นะ ไปดูที่ภายในต้องบอกว่าคันนี้อาจจะยังไม่ใช่เบาะหนังแต่ความสวยงามนะครับในการที่เขาใส่เบาะผ้ามานะ ดูฮะลวดลาย ทันสมัย นะครับสวยงาม ดึงที่วางแขนลงมาได้นะครับเป็นที่วางแก้วน้ำด้วย สำหรับผู้ที่นั่งด้านหลัง นะครับ นี่มีเสียบ USB ชาร์จไฟสำหรับผู้ที่นั่งด้านหลังได้แล้วก็ตัวเบาะแถวหลังเนี่ยสามารถพับลงมาได้แล้วก็งัดขึ้นไปได้ นะครับคุณผู้ชมลักษณะแผงประตู นี่บุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่ นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย นะฮะ นี่กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับออโต้ขึ้นออโต้ลงนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าส่วนตัวเบาะนะครับผู้ที่นั่งด้านหน้าก็ลวดลายแบบเดียวกันกับด้านหลังเลย นะครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับจะได้ซื้อแล้วไม่ผิด เบาะเจ้าตัว LDA คุณผู้ชมเลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอนได้แต่ยกขึ้นยกลงไม่ได้นะครับยังยกขึ้นยกลงไม่ได้ นะครับนี่ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงนะครับพวงมาลัยนะดึงเข้าดึงออกโยกขึ้นโยกลงได้ หน้าจอครับ7นิ้วนะครับหน้าจอ7นิ้ว ระบบแอร์ปุ่มหมุนทั้งหมดนะแล้วก็ เกียร์สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะแต่ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชม LDA นะเขาไม่ได้มีแค่เกียร์ธรรมดามาให้ขายแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูเขามีเกียร์ออโต้แล้วนี่ดูจากใบราคาเพื่อเป็นการยืนยันได้เลย นะครับเห็นไหม เกียร์ออโต้ราคา 824,000 ซึ่งต้นคลิปผมบอกแล้วว่าเจ้าตัวคันเมื่อกี้ที่ผมไปรีวิวอ่ะคือราคาจริงอ่ะ 789,000 บวกค่าสี 7,000 ใช่ไหมเท่ากับว่าเกียร์ออโต้จะแพงกว่าเกียร์ธรรมดาอยู่ 40,000 นะครับก็ถามว่าแพงไหมสำหรับถ้าเราจะไปเล่นเกียร์ออโต้คือถ้าท่านผู้ชมมองว่าซื้อความสะดวกสบายผมว่าไม่แพงนะครับจะได้ซื้อรถแล้วก็ถูกใจนะครับแล้วก็ เกียร์ออโต้นะครับทุกวันนี้อัตราเร่งก็ดีนะครับใช้งานได้สบายในเมืองนะครับไม่เมื่อยขานะโอเคนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ